โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับ อ่ายังอยู่กับเกม The Infected นะครับผม อืมผมว่า อี พี นี้น่าจะ อี พี ที่หก เป็น อี พี สุดท้ายแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้มันตันหมดแล้วผมสร้าง ของทุกอย่างก็ จนสุดหมดแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว เหลือแค่ ไอเนี่ยครับแค่พื้นบ้านของ เอ็น พี ซี ที่ยังไม่ได้ทำเป็นปูนแค่นั้นเอง อืมก็เดี๋ยวผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันมันเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำ แล้ว อี พี นี้ผมจะแนะนำ ผมจะบอกคุณสมบัติของเครื่องเครื่องนี้ครับเนี่ย ที่ผมสร้างขึ้นมาได้เครื่องขุดเหมือนเครื่องขุดน้ำมันอะเนาะ เป็นเหมือนปั๊มน้ำมันอะ อันนี้ผมฆ่าไว้ยังได้มาเก็บเลย แล้วมีผมก็สร้างไอ้นี่มาเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องเครื่องทำซีเมนต์ครับ แล้วก็หินไปเก็บมายังไม่ได้บดเลย ก็คือคุณสมบัติเครื่องที่ผมกำลังจะบอก คือคุณสมบัติเครื่องนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังก็คือ ใช้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ครับจะให้ดูที่ตู้ไฟ นี่ครับ นี่คือปั๊มออยล์ใช้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบ ความสามารถของเจ้าตัวปั๊มออยล์นี้ก็ นี่ใช้กับเครื่องนี้เป็นหลักครับเครื่องขุดแร่นี้เป็นหลัก ก็คือเราไม่ต้องเติมน้ำมันเลย นี่ครับปกติตรงเนี้ยถ้าเราไม่มีปั๊มออยล์ตัวใหญ่นั่นนะครับ เราจะต้องเอาน้ำมันมาเติมเครื่องเนี้ย เมื่อน้ำมันหมดมันก็จะไม่ขุดอันนี้มันก็ ขุดตลอดเวลาเพราะว่าผมสร้างกังหันลมไว้ให้ใช้สำหรับเปิดไว้ตลอดแม้จะกลางคืนหรือกลางวันครับ ผมตั้งไว้ที่บ้านนี่สามเครื่อง เครื่องที่บ้านแถวบริเวณที่ไม่ใช่ในถ้ำนะครับ ที่ไม่ใช่ในถ้ำจะเป็นแร่นี้ iron one ครับ iron one ครับเป็นแร่พวกนี้แล้วก็ iron fragment แล้วจะได้หินมาบ้างแล้วแต่ แล้วที่ผมตั้ง ไว้ในถ้ำอีกสามจุด คือตรงนี้สองเครื่อง ตรงนี้สองเครื่อง แล้วก็ตรงนี้อีกสองเครื่องครับ นี่ครับที่เมาส์ผมชี้อยู่นะ นี่ครับสามจุด ก็คือถึงแม้เราจะไปตั้งไว้ในถ้ำแต่เครื่องเครื่องน้ำมันนี้เราอยู่ที่บ้านเรา มันก็ยังสามารถเชื่อมโยงกันครับ ก็คือเรารออย่างเดียวเลยรอของเต็มลังค่อยไปเก็บก็ได้ครับ เพราะเครื่องนี้ไม่ต้องไปเติมน้ำมันครับผม เราก็ทำอะไรในบ้านไปเรื่อยๆ อัปเกรดอะไรมันดูสวยงามเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพวกสายฟงสายไฟเนี่ยเดี๋ยวผมก็ จะโยงให้มันดูสวยงามก็คือ เนี่ยครับ ติดไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย โยงให้มันสวยงามครับ โยงให้มันสวยงามจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่รู้นะแต่คนอื่นถ้าเกิดอยากจะเล่นก็ผมก็ แล้วแต่เลยแต่ผมชอบ ทำให้ดูมันเป็นระเบียบอะครับ อันนี้แพะยังไม่ได้เอาไปจัดการ ก็คือ พวกพืชผักก็ให้ เอ บี ซี ดูแลก็ สะดวกสบายครับ แล้วเครื่องนี้แต่ว่ามันไม่ใช้กับเครื่องนี้ไม่ได้นะ นี่ เครื่องนี้ต้องใช้น้ำมันเหมือนเดิม ต้องคอยเอามาเติมเหมือนเดิมครับ เครื่องขุด ดินเหนียว โอเค ก็ตรงนี้ทุกอย่างก็สร้างจนเสร็จหมดแล้วครับ เนี่ยผมไปเก็บแร่มาดูอลูมิเนียมไปเก็บทีอะปล่อยทิ้งไว้แบบ จุกๆเลย ปล่อยทิ้งแบบนานๆเลยอะครับ ค่อยไปเก็บทีนึง เพราะเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องน้ำมันแล้วไง เราก็เลยไม่ค่อยมีไม่ค่อยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันจะหมดแล้วมันจะไม่ขุดต่อ แต่พลังงานไฟฟ้าต้องพอสำหรับมันด้วยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เนี่ยผมสร้างกังหันลมอะ ให้ดูครับ กังหันลมปั่นไฟ ใช้พลังงานปั่นไฟได้ยี่สิบนะ แต่ผมมีมีถึงยี่สิบตัวครับ มีถึงยี่สิบตัวเลย มันก็เลยมีพลังไฟเยอะ ถือว่าเยอะเลยล่ะ ครับผมจะสร้างอีกนิดอีกนิดหน่อยให้มัน รอบบ้านเลย เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะเล่นครับ เดี๋ยวเอารถเข็นมาเก็บ นี้ก่อน จัดการมันไว้ยังไม่ได้เอาเก็บเลย มันมาเดินอยู่แถวบ้านก็เลยซัดมันซะ เพราะบ้านพวกนี้มันก็ผมก็อัปเกรดมาจน เต็มหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรหน้าต่างก็ทำเป็นหน้าต่างไอ้นี่ไปแล้วครับ กระจก ใช้กระจกก็ใช้ไม้ แหละเชื่อ ร้อยเลือดเต็มมือไปล้างสิครับ ตอนนี้ตู้เย็นผมยัง โอ้ยมันมาอีกแล้วซอมบี้ เน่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 ไปไหนเนี่ยไปตบบ้านเหรอ ปึก เอาเอาเอาเข้าไปสนุกไหม ตบสนุกเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนงานเราจะมาซ่อม ผมตั้งค่าไว้ให้เขาซ่อมบ้านด้วย ตามไปดูซิทำงานที่สั่งไว้ให้ไหม ไปแล้วครับไปแล้ว อ่าฮะไปตอกแล้วเห็นไหม โอ้โหเต็ม ที่เหลือแล้วที่เหลือเอาไปใส่กังหันลมให้หมดเลย ได้ใช้แล้วพวกนี้เนี่ย แรกๆที่ต้องใช้ อันนี้มีหก เอาไปอีกสี่ครับหนึ่งสองสามสี่ เอ้ยลืม ลืมดับไฟเตาไอ้นี่ โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สำหรับเกมนี้ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดี ครับผม